โอเค อ้าวลืมเปิดไมค์ เอาละโอเคสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กำลังจะเตรียมเข้าบูธของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีดีไซน์ที่แปลกแหวกตาแหวกแนว แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างใน Pavilion สวิตเซอร์แลนด์ Switzerland Pavilion เนี่ยเขาออกแบบ Experience ยังไง ต้องการจะเล่าเรื่องอะไรให้กับโลกรู้ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรอบข้างนอกก่อน จริงๆโดยรอบข้างนอกก็จะมีความคล้ายๆกับ Pavilion ของเยอรมันระดับหนึ่งนะครับ จะมีความแบบ bubble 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 กลมๆ ต้นไม้ต้นไม้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในงานออกแบบที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแตกต่างจาก Pavilion อื่นพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวกำลังจะเตรียมเข้าแล้ว นี่คือทางเข้า นี่ อันนี้คือข้างหน้าคือทางเข้า เดี๋ยวจะเข้าผ่านตัวนี้กัน จะมาดูกันว่าข้างใน Pavilion นี้ออกแบบประสบการณ์ยังไงนะครับ ไอ้เรียโตะไป เข้าไปกันในนี้กันไอ้ไอ้โอเค อ่ะ เรามาดู ก็จะมีเล่าผ่านเป็นลายเส้นเส้นวาด ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ Grand Train Tour Switzerland Natural Gateway ก็เป็นการเล่าเรื่องราวของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยลายเส้นแบบต่างๆ ข้างในเป็นโดม อ๋อ เหมือนการเล่าเรื่องราว
ผ่านไอเนี่ย paper
ไลฟ์สไตล์ผ่านอะไรนะ
ผ่าน paper
ผ่าน paper คือกระดาษ
ผ่านใช่เนี่ย
อ๋อ นี่คือกระดาษ เล่าผ่านกระดาษ อ่า ไปไปข้างในกันต่อนะครับ เข้าไปดูกันซิข้างในจะเป็นยังไงบ้าง thank you โอเค โอ้ โอ้ my god ว้าวมาก ข้างในดูว้าวมาก มีความว้าวแบบ ว้าวแบบคนละแบบจากที่ Pavilion ฝรั่งเศสเลย เอาดูกันต่อ เนี่ยครับ ถ้าดูข้างในเนี่ยก็จะมีแบบลูกฟองอากาศที่มันออกแบบให้แบบมีลมเป่าขึ้นมานะครับ มันมีความชื้นแบบน่าสนใจ น่าสนใจมากครับ เนี่ยออกแบบให้แบบฟองอากาศ bubble มันค่อยๆลอย แล้วก็อากาศก็มีทั้ง มันบอกไม่ถูกอ่ะ คุณต้องเห็นกับตาคือผมว่ามันเจ๋งมาก มันเจ๋งมากเนี่ยเขาก็เป่าออกมาเนี่ยเป็นลูกฟองอากาศที่แบบให้เขาตั้งใจให้แบบมันอยู่ตรง area แบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ โอเคนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะ ขอลงไปแถวสองให้คนอื่นได้เข้าไปดูบ้าง โอ้โห ก็มีการออกแบบให้มีช่องแสงไหลลงมานะครับ เนี่ยนี่เขาออกแบบเป็นการเจาะรูเป็นช่องแสงนะข้างบนเนี่ย ให้มันมีแสงออกมานะครับ นี่ก็มีจุดที่ยืนแล้วก็แบบ อ่ะ คุณก็มาตรงนี้ เป็นอะไรที่ว้าวมาก คุ้มค่ามาก แล้วก็เมื่อกี้ไม่อยากบอกว่าต่อคิวไม่นานด้วยนะครับ ดี ว้าว ไม่ ไม่ต้องล้ำแต่ว้าวในประสบการณ์ ถือว่าออกแบบ experience ได้ดีมาก
ถ้าพูดแล้ว bubble มันจะออกมามีปะ
อ๋อเหรอ โอเค โอเค อ่ะ
มาเดี๋ยวจะถ่ายไปกัน
เดี๋ยวตรงนี้
ทีละถ่าย
ต้องบอกว่า เดี๋ยวตรงนี้ครับ มันจะเป็นจุดที่เขาบอกว่าถ้าพูดเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะมี bubble ฟองอากาศออกมาตามคำพูดเรา เดี๋ยวลองดูกันนะครับ
พูดเป็นคำคำอ่ะ
การตลาด
พูดอีกยาวๆเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฮัลโหลการตลาด นี่ครับ นี่คือ bubble ที่มาจากคำว่าการตลาดที่ผมพูดเมื่อกี้ นี่จากเสียงที่เราพูดไป ถูกสร้างมาเป็น bubble ผ่านเจ้าเครื่องตัวนี้ครับ ผ่านเจ้าเครื่องตัวนี้ เนี่ยคำพูดจะถูกกลายเป็น bubble คำพูดของเรา น่าสนใจนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอ่ะ คนตรงข้ามพูดอยู่อ่ะ เขาจะมี bubble ที่ออกมาจากไอ้นี่ของเขา พูดออกมาสร้าง สร้างคำพูดให้กลายเป็นฟองอากาศ คิดได้ไงคอนเซปต์นี้ คิดได้ไง
เขาบอกว่าแบบอยากจะบอกอะไรกับ Future Society
อ๋อ เป็นการพูดถึงอนาคตนะครับ พูดถึงอนาคตประเทศไทย แตกโบ๊ะทันที อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ อ่ะ ออกแบบให้มันมืดๆเป็น อ่ะ ห้องถัดมาคืออะไรดูซิ ดูเหมือนห้องนี้ก็เป็นการโชว์นวัตกรรมของ เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เรามาดูดีกว่าว่าเขาโชว์อะไรบ้าง ไอหุ่นนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรคือ นี่ครับ มีเจ้าหุ่นตัวนี้ครับ ประหลาดอ่ะ เป็นหุ่นน่าจะเป็นหุ่นดำใต้น้ำนะครับ ดูเหมือนเอเลี่ยนก็จะเขียนว่าเป็น เป็น soft robot for the world นะครับ เป็น soft robot เป็นหุ่นที่กระยึกกระดึก sustainable monitor for ecosystem lightweight durable เป็นหุ่นที่ดูเหมือนแมงกะพรุนเหมือนปลาหมึก เหมือนเอเลี่ยนหน่อยๆเลยนะครับ อุ๊บ sorry นี่คือนี่คือหน้าตาของ Pavilion นี้ที่เขาออกแบบมาก็จะมีเป็น bubble bubble ฟองอากาศก็จะกลับไปล้อกับไปเจ้าฟองอากาศคอนเซปต์เมื่อกี้นี่คือ Swiss Pavilion ครับ ไปกันต่อ มีอะไรอีก ไปดูกันสิ ไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออะไร โมดูลโรโบกรามิอ๋อ เป็นส่วนชิ้นส่วนหุ่นยนต์แบบนี้ ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ที่ติดอยู่ตรงหน้าอกครับ แล้วก็สามารถยืดหด เป็นส่วน extend ของร่างกายเราได้นะครับ นี่อยู่แบบนี้นะ ก็เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้อะแต่ก็น่าสนใจดีอะเนี่ยมันก็ยืดออกมาได้เนี่ยนะครับ เนี่ย cooking อะอารมณ์เห็นไหมข้างหน้า cooking ข้างหลังก็ cooking ไปพร้อมกัน เพิ่มมือที่สามให้กับร่างกายของคุณ เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ อะไรอีก อ๋อ นี่คือ นี่คือเป็น เอ ไอ generate เอ ไอ generate ขึ้นมาครับ จะพูดถึง no possible deepfake enabled by เอ ไอ เป็นการเอาเทคโนโลยี deepfake มาให้ลองดูกันจริงๆว่าถ้าหน้าเราแบบนี้มันจะ generate ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อ๋อก็จะบอกว่า อ่านี่เขาบอกนะ เขาใช้เขาใช้ diffusion model นะครับ เป็นการ generate วิดีโอตัวนี้ออกมา โอเค ฝั่งด้านนี้คืออะไร อ่า รู้สึกว่าจะ รู้สึกว่า อันนี้เป็นงานเล่นกับ generative เอ ไอ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่อย่างอันนี้ ก็เห็นว่าภาพทั้งหมดที่เลือกเนี่ยเป็นภาพที่ถูกสร้างโดย generative เอ ไอ นะครับ เนี่ยถ้าเราดูสไตล์ก็รู้เลย เป็นการใช้ generative เอ ไอ เข้ามาช่วยในการออกแบบ Pavilion ก็คือคุณก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอาแบบไหน เช่น ผมจะเอา create มา เราลอง create กัน ผมต้องการเอาเรื่องของ Quantum เข้ามา generate ก่อน แล้วก็เอามาเป็นในสายแบบ Quantum Computing แล้วก็ by เป็นแบบเป็น individual human ในอีก ห้า ปีข้างหน้า มันเหมือนการเอา prompt เข้ามาเลือกในสาขาที่เป็นแบบ อ่า เป็น art ก็ไอตัวที่เลือกจะถูกกองไว้ด้านซ้ายนะครับที่การออกแบบให้มีอารมณ์แบบ เซอร์ไพรส์จากควอนตัม
ไม่มีไทย
ไม่มีประเทศไทยให้เลือกนะครับ ประเทศไทยไม่อยู่ใน list ของความคิดของชาวสวิตเซอร์แลนด์ไม่เป็นไรอ่ะถ้าไม่มีไทยงั้นเดี๋ยวเอาเอามาญี่ปุ่นก็ได้วะจบ นี่คือภาพที่ gen ออกมา Ryuko and the Quantum Canvas ก็จะเล่ามาจากตัวนั้นก็จะมาเล่ามาเป็นภาพตัวนี้ครับ ที่ขึ้นมาบนจอ ห้า ปีข้างหน้าควอนตัมทำให้คนรู้สึกเซอร์ไพรส์ได้แบบไหนที่มีภาพ individual คนเดียวนี่คือคอนเซปต์การใช้ generative เอ ไอ เอาตัวพวกนี้มา generate เป็น prompt แล้วก็ออกมาเป็น picture นะครับ ก็น่าสนใจดีครับ น่าสนใจดี อ่ะไปดูกันต่อแม่ น่าสนใจครับ
ใช้ไม่ได้
เออ มาดู part นี้กัน อ่า อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆมือ something นะครับ เป็นหุ่น robot เป็นแขนบางส่วนที่ เออ
หน้าแก่หน้าแก่
ฝั่งนี้จะเป็นการใช้ฟิลเตอร์ที่ทุกคนจะดูแก่หมด ไหนดูซิดูหน้าตัวเองซิหน้าตัวเองแก่ขนาดถ้าเกิดเอาไอ้นี่ออกน่าจะแก่ เอานี่ออกน่าจะแก่ถ้าเกิดบังหน้าไว้ มันก็จะดูไม่ออกว่านี่เป็นหน้าจริง อ๋อ แต่ว่าฟิลเตอร์นี้คุมแค่ผู้ชายอย่างเดียวก็อาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับ นี่คืออะไร นี่คือเค้ก Marine Robot Robot and Food ก็จะเป็นหุ่นยนต์ candy ที่มันขยับได้ candy แบบขยับได้ ก็ตามคอนเซปต์เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเอาหุ่นยนต์อาหารอาจจะด้วยออกแบบโมเลกุล something ให้มันสามารถขยับได้ฮะ
Bears on top.
Oh my god
Where is
อ๋อ ก็คือมาจาก this part อ๋อ
Shall I film you?
It's okay I I record video. Thank you very much. It's อ๋อ ก็เหมือนการฉีด ฉีดแบบนี้ออกมาแล้วก็ทำให้มัน อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ Thank you. อ๋อ exciting. Thank you very much. Thank you very much. ก็เป็นการออกแบบ mechanism ของหุ่นยนต์อาหารด้วยการใช้เหมือน air pump เนี่ยปั๊มเข้าไปแล้วก็ไปทำให้มันขยับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจของการออกแบบอาหารนะ อันนี้ต้องขอถ่ายรูปควบคู่ไปด้วย คิดได้ยังไง มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ซับซ้อนแต่แบบ มันต้องใช้ creativity ในการคิดถึงจะได้แบบนี้ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ นี่คืออะไรเอ่ย Ledger Robot for Space อ๋อจะเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์อวกาศนะครับ หุ่นยนต์ที่จะใช้ในอวกาศ อ๋อเราจะบอกว่านี่คือเครื่อง เรื่องของอวกาศ Space อ๋อ The Sense of Space อ๋อ เป็นกลิ่นของอวกาศ น่าสนใจฮะ อ๋อ The Sense of Space Really? อ่ะเดี๋ยวเราเรามาดม ลองดมกลิ่นของอวกาศกันนะครับ นี่คือแท่งกลิ่นอวกาศ โอเค just one time อันนี้คืออันนี้คือกลิ่นของอวกาศนะครับ นี่คือเครื่องบรรจุกลิ่นอวกาศ ซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นอวกาศเหม็นมากไม่เอาอีกแล้วในชีวิตพอไม่ไม่ไม่อย่างเช่นที่ฝันไว้กลิ่นอวกาศเหม็นนะครับ ไม่ชอบอ่ะไปกันต่อครับ มีครบทุกมิติจริงๆต้องบอกใน Pavilion ของสวิตเซอร์แลนด์มีครบทุกมิติครับ อาหงอาหาร คอนเซปต์ space เทคโนโลยีมันเป็นอะไรที่ practical มากๆนะครับอ่ะดูกันต่อดีกว่าว่า part นี้คืออะไร อันนี้ดูเหมือนเป็นอ๋อเป็นภาพการ์ตูนที่ผสมกันของสวิส Pavilion นะครับ ก็จะมีคนที่ได้แบบรางวัลยูเนสโกนะครับ เอาละจบแล้ว จบเรียบร้อยครับกับสวิส Pavilion ที่อาจจะดูไม่ได้แบบหรูหราอลังการอะไรมากนัก แต่สำหรับผมรู้สึกว่าความประทับใจให้เต็ม ถ้าถามว่าควรกลับมาไหมอันนี้ผมรู้สึกว่าควรกลับมาอีกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเต็มสิบเนี่ย ผมรู้สึกอยากให้สัก แปดจุดห้า ถือว่า เก้า คะแนนนะ มันมีความอร่อยกลมกล่อมอย่างบอกไม่ถูก ฉันใครยังไม่ได้มา Pavilion สวิตเซอร์แลนด์แล้วลังเลอยากให้มาผมว่าคุ้มค่าสนุกได้รับประสบการณ์แปลกใหม่นะครับ เอาละเดี๋ยวขอเดินไปดูด้านหน้าก่อนว่าเขามีกาแฟอะไรให้กินบ้าง
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหรอ ไม่มีกาแฟเลยเหรอ
เราไปดูออสเตรเลีย
อ่ะไปดูออสเตรเลียดีกว่าอ่ะเดี๋ยวมาจบที่หน้าบูธของสวิตเซอร์แลนด์หน้า Pavilion สวิตเซอร์แลนด์หน่อย ก็เห็นว่านี่คือหน้าตา Pavilion สวิตเซอร์แลนด์ครับที่ดูเป็นกลมๆเนาะก็ใครไม่มาอยากแนะนำให้มา Pavilion สวิตเซอร์แลนด์รู้สึกว่าอยากกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เต็มสิบให้ แปดจุดห้า ครับ เอาไปเลยควรค่าแก่การมา แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอีก Pavilion หนึ่งติดตามที่ช่อง YouTube การตลาดวันละตอนใน session ที่เป็นการตลาดพาตลอดดูงาน World Expo Osaka สองพันยี่สิบห้า กันด้วยนะครับ